ดูคนอย่าดูที่เปลือกนอก แต่ให้ดูที่ใจ เพราะหัวใจคือความจริงแท้ของมนุษย์ ในสังคมปัจจุบันเรามักถูกหลอกด้วยสิ่งที่ตาเห็น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หน้าตา ตำแหน่ง หรือความมั่งคั่งภายนอก แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เครื่องบ่งบอกถึงคุณค่าที่แท้จริงของคนคนหนึ่ง การจะรู้จักใครสักคนต้องใช้ใจเข้าแลก ต้องเรียนรู้การฟัง ความเข้าใจ และมองลึกไปถึงความจริงแท้ในจิตใจของเขา คนดีไม่ได้แสดงออกที่คำพูดหรูหรา แต่แสดงออกผ่านการกระทำเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ความเอื้อเฟื้อ และความซื่อสัตย์ เราทุกคนต่างมีเปลือกที่ห่อหุ้มตัวเองไว้ บางคนแต่งเปลือกให้ดูสวยงาม แต่ข้างในอาจว่างเปล่า บางคนภายนอกดูธรรมดา แต่หัวใจกลับเปี่ยมด้วยความอบอุ่นและเมตตา เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใครเพียงครั้งแรกที่เจอ จงให้เวลาและโอกาสแก่เขา ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนมิได้สร้างขึ้นจากสิ่งที่ตาเห็น แต่เกิดจากความรู้สึกที่ใจสัมผัส เมื่อคุณเจอใครสักคนที่มีหัวใจดี คุณจะสัมผัสได้ถึงความสบายใจ ความเชื่อใจ และพลังบวกที่เขาส่งออกมา ดังนั้น หากจะเลือกคนร่วมงาน เลือกเพื่อน หรือเลือกคู่ชีวิต จงมองที่ใจมากกว่ากาย เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อวันเวลาผ่านไป เปลือกนอกย่อมเสื่อมสลาย แต่ความจริงใจและความดีในหัวใจจะอยู่คู่กับเราตลอดไป